สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการดวงตาพยากรณ์ค่ะ ในวันศุกร์แบบนี้นะคะ เรามีนัดกันค่ะที่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเลยนะคะ ทางช่อง Onerescue ทีวีเตือนภัยนั่นเองค่ะ ออกอากาศในระบบ ซีแบนจานดำนะคะ หมายเลขช่องอยู่ที่ช่อง หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ ในวันศุกร์แบบนี้นะคะ เรามาตรวจเช็คดวงชะตากันค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักนะคะ ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วแบบนี้คุณผู้ชมมีดวงจะได้โชคได้ลาภกันหรือไม่นะคะ ต้องรีบโทรเข้ามาค่ะ และที่แน่ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะว่ารายการของเราเนี่ยจะขาดบุคคลท่านนี้ไปไม่ได้เลยค่ะ บุคคลที่จะคอยมาเช็คดวงชะตาให้กับคุณผู้ชมในแบบของจีนนะคะ ขอต้อนรับเลยละกันค่ะ อาจารย์สมพรบ้านฮวงจุ้ยสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะคะ อาจารย์สมพรบ้านฮวงจุ้ยค่ะสินแสผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยรวมไปจนถึงดวงจีนด้วยนะคะ ตอนนี้มาพร้อมกับเราแล้วนะคะ นั่งอยู่ข้างๆเกศแล้วแบบนี้ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ สามารถโทรมานะคะ ตรวจเช็คดวงชะตากับเราสดๆได้เลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า นั่นเองค่ะ รวมไปจนถึง เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะ พิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากระบุมาด้วยนะคะ ว่าอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องอะไรส่งมาบอกเราที่สี่เอ่อขออภัยค่ะที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ นะคะ ข้อความละ สาม บาทเท่านั้นเองค่ะอ่านะคะ เดี๋ยวระหว่างรอสายอาจารย์คะวันนี้มี เอส เอ็ม เอส ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ที่ตกหล่นไป
ครับ
ขอตรวจเช็คก่อนเลยแล้วกันค่ะ คุณชินวุฒินะคะ เกิดวันที่ สิบสอง มิถุนายนค่ะ สองห้าสามหนึ่ง นะคะ
สิบสอง มิถุนาสองห้าสามหนึ่งนะครับ
ค่ะ ถามเรื่องการงานกับความรักค่ะ
การงานนะครับ ต้องเอ่อเดือนกรกฎาไปแล้วเนี่ยถึงจะเริ่มดีขึ้น ตอนนี้นะทำอะไรค่อนข้างทำให้ช้าๆ
ค่ะ
ไม่ต้องรีบร้อน
ค่ะ
เพราะตอนนี้มีแต่เรื่องงานที่มันค่อนข้างหนักหนาสาหัสเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ความรักล่ะคะอาจารย์
ความรักเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยสดใสนะครับ
อืม นะคะ ก็มีวิธีแก้ไหมอาจารย์อย่างนี้ ต้องทำไงดี
คือจริงๆเนี่ยถ้าถามผมว่านะ อย่างน้อยก็ใช้คำว่าสติแล้วกัน ผมแนะนำนะครับ
<laughs> มีสติก่อนสตาร์ทนะคะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ
ครับผม
ตอนนี้สายว่างนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า นะคะ อ่ะ คุณนันค่ะ เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าศูนย์สาม ค่ะ อาจารย์ คุณนันเกิดเวลาตีสามสิบห้านาทีค่ะ
ครับผม
ถามว่าปีนี้เนี่ยเงินในหน้าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้หรือไม่คะอาจารย์
เพราะคราวที่แล้วผมเคยบอกนะอันเนี้ย
อ่าใช่ไหมอันนี้ตกหล่นมานะอืม
อันนี้เคยบอกแล้วนะครับ นะ ได้แน่นอนนะครับ
ได้แน่ๆเลยนะคะอดใจรอนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับผม
คุณสรัญญาดีกว่าค่ะ คุณสรัญญาเกิดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
ครับผม
สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ ถามเรื่องการงาน
ครับ
การเงินโชคลาภค่ะ เอาการงานก่อนละกันอาจารย์
เอ่อการงานตอนนี้นะฮะจากเดือนนี้ไปเนี่ยคือหมายถึงว่าต้องเดือนเมษาแล้วเนี่ยถึงจะเริ่มดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
นะครับเอ่อแล้วก็การเงินคุณจะค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วเรื่องโชคลาภมีไหมอาจารย์
นะครับ โชคลาภอย่าเพิ่งเล่นเลยฮะ
โอเคค่ะนะคะตอนนี้มีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านมารอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
คุณพัฒนาเอกครับ เมื่อวานที่คุยสายอยู่ครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอมาเดือนปีเกิดนะคะ
วันเดือนปีเกิดวันที่ สิบหก
เดือน
ตุลาคม
พศค่ะ
สองพันห้าร้อยแปด ครับ
สองพันห้าร้อยแปดเกิดเวลากี่โมงทราบไหมคะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
โอเคค่ะวันนี้คุณพัฒนาเอกอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องอะไรนะคะ
ทั้งสองอย่างครับ เรื่องบ้านเมื่อวานที่คุยค้างๆอยู่ครับ
อ๋อว่าจะหันศีรษะเหรอคะไปทางทิศไหนเหรอคะหรือยังไงนะ
อาทิตย์ตะวันตกครับ
อ๋ออาจารย์ดวงนี้ต้องหันหันศีรษะไปนอนทิศไหนอะ
จริงๆของคุณนะนะทิศตะวันตกกับทิศเหนือเนี่ยดีสำหรับคุณเลยนะครับ
ครับ
นะถ้าเกิดสองทิศนี้เป็นทิศที่ส่งเสริมตอนนี้ผมสงสัยนิดนึงนะครับดวงนี้ปีเดือนที่แล้วปีที่แล้วนะครับเอาปีที่แล้วนะครับระหว่างพอดีมีสายยังยังพอคุยกันได้
ค่ะ
นะครับก็คือปีที่แล้วเนี่ยเรื่องการเงินการทองคุณมีปัญหาใช่ไหม
ครับ
นะครับปีนี้ก็ต้องยังต้องระวังนะครับต้องระมัดระวังอีกนะครับโดยเฉพาะพฤษภากับมิถุนาของของปีนี้ต้องระวังนะครับ คือถ้ามีการลงทุนอยู่แล้วหรืออะไรต่างๆหรือมีการให้เขายืมเงินหรืออะไรต่างๆคุณโอกาสที่ไม่ได้คืนมีสูง
มีมี
อืม
มีแต่ยืมเงินเขาครับอาจารย์
<laughs>
<laughs> นะครับ
แล้วยืมเงินเขาจะมีเอ่อได้คืนครบไหมอาจารย์อย่างเงี้ย
คือคือตอนนี้ดวงคุณเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นเนี่ยมันต้องผ่านเดือนเอ่อมิถุนาไปแล้วถึงจะเริ่มดีขึ้นนะในช่วงนี้ค่อนข้างจะฝืดเคืองในเรื่องการเงินแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆด้วย
อืม
มีวิธีแก้ไขอย่างไรกันบ้างครับอาจารย์
ก็อย่างแรกก็คือหนึ่ง
ค่ะ
นอนทางด้านทิศเหนือหรือทิศตะวันตกนะครับอันนี้คืออย่างแรก
ครับ
ค่ะ
ให้ใช้พลังงานของตัวบ้านเป็นตัวทำปฏิกิริยาส่งเสริมตัวเราเองนะครับ
ครับ
อย่างที่สองก็คือเวลานั่นทำบุญใส่บาตรนะพยายามเขาเรียกอะไรนะมีเครื่อง เขาเรียกอะไรนะเครื่องที่เราใส่ของต่างๆเนี่ยอย่าลืมเตรียมน้ำไปด้วยอย่างเช่นเราใส่ข้าวปลาอาหารแล้วควรมีน้ำอีกสักหนึ่งขวด
อื มค่ะ
นะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็เสร็จมาก็มากรวดน้ำ
ค่ะ
หรือทำบุญสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆนะครับนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นตัวที่ส่งเสริม
อืม ค่ะ นะคะ
ทีนี้เรื่องไอ้ที่พื้นอะที่ว่าเมื่อวานที่คุยกับอาจารย์ว่าบ้านใหม่อะที่ว่าปูกับปูพื้นอะผมด้านหน้าหน้าประตูมันมันไอ้ประตูมันจะสูงหน่อยประมาณนิ้วอะ
ครับผม ครับผมอย่างนั้นไม่มีปัญหาครับถ้าสูงแค่นิ้วเดียวไม่มีปัญหาครับ
นี่เวลาปู มาปูมาปั๊บมาถึงก็ลงต่ำนิ้วใช่ไหมครับทีนี้ก็มามาเดินมาที่ครัวก็ต่ำมาอีกสองนิ้วเดี๋ยวก็เหมือไปตามครัวเลย
ครับผม โอ้โห
เป็นไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับเขาเรียกว่าสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง
ค่ะ
เอาอย่างนั้นเหรอ
เอออันนี้
ทีนี้ก็ต้องขยับหลังบ้านให้สูงขึ้นนะงั้น
คือถ้ามีเงินนะตอนนี้อย่าเพิ่งทำนะครับใช้วิธีการการเข้างี้ก่อนได้ไหมครับเมื่อวานผมบอกให้คุณถ่ายรูปเข้ามาหาผมถูกไหม
อ่าครับ
อ่ะ
ครับ
อ่าครับ
คุณคุณเอาง่ายๆของตอนนี้คุณช่วยตัวตัวคุณเองง่ายๆโดยการส่งรูปของบ้านมาให้ผมดูแล้วผมจะบอกวิธีการแก้ให้ในวันพฤหัสหน้า
ครับ ครับ ครับครับครับ
โอเคไหมครับอย่างนี้ดีกว่า
ส่งทางไหนครับ
ทั้งทั้งไลน์ทั้ง เอส เอ็ม เอส ทางอะไรเอ่อทางทางแฟกซ์นะฮะ
ทางแฟกซ์ก็ได้ค่ะ ส่งแฟกซ์น่าจะสะดวกที่สุด
ทางไลน์
ไลน์เนี่ยมีลูกไหมครับบอกลูกก็เล่นไลน์ไหมครับนะครับถ้า add
อ๋อลูกลูกลูกไม่อยู่ครับไปกรุงเทพว่า
อ๋อ
อ่าอย่างนั้นก็รอรอลูกกลับมาแล้วบอกว่าให้ช่วยหรือไม่งั้นก็โทรศัพท์แสดงว่าลูกจะไปเดินขบวนหรือไงครับ
ไม่ไม่ไม่พอดีไปเรียนไอ้กระสอบอะไรยังไงไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> อ๋อที่กรุงเทพ
อ๋อคืออย่างนี้ครับเอาง่ายๆก่อนอย่างแรกที่ผมจะแนะนำก็คือหนึ่งบอกลูกให้ถ่ายรูปบ้านของเราที่อยู่นะครับส่งมาในรายการของผมนะฮะ
ครับ ครับ
ดากอนไอหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวเขาคงขึ้นให้นะครับตรงนั้นจดไอ
ครับ ครับ
ดี ไลน์ไว้บอกเขา
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งรูปมาแล้วผมตอบให้แล้วก็เขียนรายละเอียดว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไล่มาทีละเรื่อง
ค่ะ
นะครับแล้วจะได้บอกว่ายังไม่ต้องลงทุนในการเทพื้นเพราะเปลืองเงินตอนนี้คุณยังเดือดร้อนอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับครับ
นะคะ
โอเค
ไม่
หรือ
นะครับ
พอดีผมว่าคิดว่าจะทำให้มันเสร็จพอดีได้เข้าไปอยู่นอนสบายหน่อย
อ๋
โอเค
ที่คิดว่ายังไงต้นหลังผมยังไม่ทำอะไรดีเลย
อ
อืมใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ใจเย็นๆ
นะครับ
ใจเย็นๆแล้วกัน
นะ
ครับผมใจเย็นใจเย็นให้ผม
ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับเออ
ดูก่อนแล้วกันแล้วค่อยตอบนะ
ค่ะ
ที่นี่ภรรยาที่ ชอบภูมิแพ้ที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นสาเหตุอะไรครับต้องดูดวงสักหน่อยนะครับ
อ่าใช่อันนั้นอาจจะต้องมา
อ่า
อ่าวันเกิดเกิดเกิดวันที่สิบหกมีนาคมครับ
นั่งเช็คกันอีกที
สิบหกมีนาคมค่ะพศค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสามครับ
เกิดเวลากี่โมงคะ
ห้าโมงเช้าครับห้าโมงสามสิบนาทีครับ
ห้าโมงเช้าหรือตีห้าคะ
ตีห้าครับตีห้า
ตีห้านะคะโอเคค่ะตีห้ากี่นาทีนะคะ
สามสิบครับ
สามสิบนาที
เฮ้ยเฮ้ยสี่โมงสามสิบครับพูดผิดไป
ตีตีสี่สามสิบนะคะ
ครับครับครับ
โอเคตีสี่สามสิบค่ะอาจารย์ อ่า อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ
คืออย่างนี้ครับถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้เขาไปลองลองเอางี้ง่ายๆก่อนนะครับลองนอนดูนะครับลองลองนอนทางทิศทางเดียวกันทางทิศเหนือ
ครับ
นะครับ
ทิศไหนครับ
ทิศเหนือ
ทิศเหนือเหรออ่าก็บ้านใหม่ผมก็หันหน้าทิศเหนือครับ
นะครับ แต่ตอนนี้เรานอนหรือยังอ่ะเรายังไม่ได้นอนไม่ใช่หรือ
อ๋อก็นอนอยู่มั้งครับนอนไปบางคืนเวลาว่างไปก็นอนครับ
อ่าถ้านอน เออถ้านอนเป็นบางคืนสุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้นอย่างช่วงเนี้ยสุขภาพเขาก็ดีขึ้นถ้าอากาศร้อนขึ้น
อ่า แต่ว่านอนบ้านเก่าก็นอนทิศหันหน้าทิศใต้อยู่ครับ
ทิศใต้ก็ยังไม่ค่อยดีครับ
ไม่ค่อยดีนะ
ครับผมนะฮะ
หน้าทิศใต้พอออกนอกบ้านหันหน้าออกนอกบ้านอยู่ขวามือครับ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
นะ
อืม
นะคะ
โอเคนะครับให้ส่งรูปมาดูก่อนแล้วเดี๋ยว
ครับ
อ่า
ค่อยๆแก้กันแบบจริงๆ
ใช่
ครับครับครับ
จังๆนะครับนะ
นะคะ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะนะคะสวัสดี
ครับผมครับยินดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒนาเอกนะคะอ่าหรือว่าคุณพัฒนาเอกนะคะใจร้อนก็ส่งแฟกซ์มาให้เราก่อนก็ได้นะคะศูนย์สองสามสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเก้าตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะอ่านะคะตอนนี้สายว่างเดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นปีชงนะคะก็ดีหรือว่าปีนี้อยากจะสะเดาะเคราะห์หรือว่าดวงไม่ค่อยดีต่างๆนะคะขอเชิญเข้าพิธีร่วมสวดพานยักษ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะนอนลงบังสกุลตายนะคะบังสกุลเป็นกันเลยทีเดียวนะคะที่วัดวีรโชติค่ะวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้นะคะในช่วงเช้าก็จะมีการบวงสรวงเท้ามหาชัยด้วยนะคะรวมไปจนถึงมีพิธีนอนลงสะเดาะเคราะห์ค่ะแล้วก็พิธีสวดพานยักษ์ใหญ่ด้วยนะคะอยู่วัดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีสอบถามศูนย์
ครับผม
แปด สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สาม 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 เก้านั่นเองนะคะะตอนนี้มี สายจากคุณผู้ชมทางบ้านมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
ชื่ออัมพรค่ะ
คุณอัมพรโทรจากจังหวัดอะไรคะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
โอ้ยฉะเชิงเทรานี่ต้องไปอำเภอเมืองอยู่อำเภอเมืองหรือเปล่าคะเนี่ย
อยู่อำเภอสองคลองค่ะอำเภอบางปะกงค่ะ
อ๋อ นะคะ นึกว่าอยู่ถ้าอยู่อำเภอเมืองต้องไปเอ่อร่วมทำบุญหน่อยนะคะ คุณอัมพรจากฉะเชิงเทราวันนี้ขอวันเดือนปีเกิดเลยค่ะ
ค่ะ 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 ยี่สิบสี่เมษายนสองห้าหนึ่งสามค่ะ
ยี่สิบสี่ เมษายน สองห้าหนึ่งสาม
ค่ะ
นะคะเกิดเวลากี่โมงคะ
ค่ะค่ะ เกิดประมาณตีห้าค่ะ
ตี
ใกล้ๆเช้าอะค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องอะไรดีคะวันนี้
ค่ะ ก็คืออยากจะดูเรื่องของการงานการเงินนะคะ
การเงินค่ะ แสดงว่าการเงินมีปัญหาแน่เลย
ตอนนี้การเงินเดือนนี้ค่อนข้างฝืดเคืองจะตายใช่ไหม
ค่ะ
หาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอใช้นะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยคุณลำบากเรื่องการหาเงินแน่นอนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นคืออย่างแรกผมอยากให้คุณอ่ะจะไปทำบุญก็ทำบุญนะครับอย่างที่น้องเขามาบอกนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วต่อมาก็คือคุณพยายามเน้นนะฮะเสื้อผ้า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะใส่เสื้อผ้าสีเขียวอ่อน
สี
อืม
นะครับ
เขียวอ่อน
ใช่แล้วก็สีฟ้านะครับนะสีสีสีค่อนข้างจะสดใสนะสีฟ้าอ่อนๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นทำให้ตัวเราตัวเราค่อนข้างดีขึ้นมีคนช่วยเหลือเราเพราะดวงเนี้ยเวลานั้นหาคนช่วยเหลือลำบาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะกว่าจะได้งานกว่าจะได้เงินเนี่ยวิ่งแทบตาย
ค่ะ แล้วเวลาที่เราได้เงินมาบางครั้งเราไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรเลยแต่ว่าเหมือนกับมันไหลออกไหลออกอ่ะมันพอจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมคะ
นะครับ ก็มีครับเคล็ดลับก็แสดงว่าดูเฉพาะวันศุกร์ไม่เคยดูวันพฤหัสเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
<laughs>
คราวหน้าดูวันพฤหัสแล้วผมจะค่อยตอบเคล็ดลับ
อ่าวันพฤหัสหน้าเรามีนัดกันนะคะในเรื่องของบ้านค่ะ
นะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้บ้านเป็นตัวองค์ประกอบที่ส่งเสริมตัวเราได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปนั่งลงทุนนู่นนี่นะครับ
อืม
ค่ะ
นะดังนั้นวันพฤหัสคุณก็คลิกเปิดเวลามาดูเวลาเนี้ยนะ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
เกรงเกรงว่าจะไม่ทันนะเพราะว่าหนูก็กลับมาพยายามจะให้ทันแต่ว่าไม่ทันนะคะ
นะครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรดูรีรันก็ได้เขามีรีรันช่วงเวลาไหนนะฮะอืม
สามทุ่มถึงสี่ทุ่มก็มีนะคะ
อืม
อืม
นะครับมีช่วงหลายหลายเวลาไม่ต้องห่วงนะครับ
อืม
นะ
ค่ะ
นะคือผมมาบอกให้คุณแก้จากฮวงจุ้ยบ้านน่ะได้เลยหรือตำแหน่งที่นอนของคุณก็ส่งเสริมคุณได้นะครับตอนที่คุณนอนทางทิศเหนือก็ส่งเสริม
แล้วแล้วหมอ ค่ะ ค่ะ แล้ว ค่ะแล้วที่นอนอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้างอะคะ
นะเอาง่ายๆอะไรนะฮะ
ที่นอนอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้างอะคะ
คือผมมองไม่เห็นครับตอนนี้หลับตามองไม่เห็นเลย
<laughs> นอน นอนคุณคุณ
ผมไม่มีเซนส์ญาณขนาดนั้นครับ
คุณอภรหันศีรษะไปทางทิศไหนล่ะคะ ที่บ้านนะคะ ตอนนี้ที่นอนนะ
เหนือค่ะ
ทิศเหนืออยู่แล้วนี่อาจารย์
คือคือถ้าทิศเหนือเนี่ยโอเคอยู่แล้วผ้าปูที่นอนผ้าอะไรต่างๆเนี่ยคุณปรับปรุงยังไงบ้างนะคือคือถ้าผมอยากจะให้คุณอย่างเงี้ยคุณคุยกับผมในรายการที่เป็นฮวงจุ้ยจริงๆแล้วผมหาวิธีแก้ช่วยคุณแต่วันนี้ผมอยากจะตอบดวงให้คุณเต็มที่เลยเพราะสายอื่นก็รอคอยกันอยู่ถูกไหมครับนะ
ค่ะ ก็คือ
<laughs>
ค่ะค่ะ
แต่อย่างแรกคือตอนที่คุณนอนทิศเหนือดีอยู่แล้วผ้า
ค่ะ
ค่ะ
ปูที่นอนเสื้อผ้าคุณทำได้ไหมทำได้โอเค
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคนะคะคุณอมพร
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะมีเวลาก็ดูรายการของเราวันพฤหัสนะคะสวัสดีด้วยนะคะอ่านะคะเดี๋ยว
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันต่อดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะคุณบัวเงินค่ะเกิดวันที่
ครับผม
สิบสาม มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะคุณบัวเงินถามว่าโชคลาภค่ะอาจารย์
เดี๋ยวนะครับพศอะไรครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ถามว่าโชคลาภค้าขายเงินทองค่ะ
เอาโชคลาภเนี่ยงวดนี้นะคุณมีลุ้นนะครับแต่คุณเป็นคนค่อนข้างชอบใหญ่ๆเล็กๆไม่ดังนั้นลงทุนน้อยๆนะครับลงทุนเยอะขาดทุนทันที
ค่ะ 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 ค่ะ
เอาง่ายๆนะครับ
อืมนะคะการงานนะคะอาจารย์
การงานค่อนข้างเริ่มเติบโตมากขึ้นดีกว่าเดิมนะครับ
อื ม นะคะอ่านะคะก็การงานก็ดีขึ้นนะคะอะไรอะไรก็ดีค่ะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
ครับผม
สองห้าหนึ่งสาม ค่ะอาจารย์ คุณจันเปงนะคะเอ่อดูโชคลาภให้หน่อยค่ะอาจารย์ขา
อ้าวโชคลาภแต่งวดหน้านี่อย่าเพิ่งลุ้นนะให้หลังหลังหลังวันที่สิบหกไปแล้ว
งวดหน้าหมายถึง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงสิ้นเดือน
ไม่ใช่วันที่หนึ่ง
อ่าไม่ใช่วันที่หนึ่งนะคะเป็นวันที่สิบหกนะคะมีลุ้นแน่นอนค่ะนะคะ
ครับผม ครับผม
ยี่เอ่อเดี๋ยวสายคุณผู้ชมทางบ้านมาแล้วค่ะขออนุญาตรับสายก่อนละกันสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
จีรภาค่ะ
คุณวีรภา
จีร
จีรา
จีร
ภา
ภา
ภาโอเคคุณจีรภาโทรจากจังหวัดอะไรคะ
เอ่ออยู่หาดใหญ่ค่ะตอนนี้
อยู่หาดใหญ่นะคะ
ค่ะแต่ว่า
ค่ะเอ่อ
บ้านอยู่เชียงใหม่
อ๋อบ้านอยู่เชียงใหม่แต่ว่าตอนนี้ทำงานอยู่ที่หาดใหญ่เหรอคะโอเคค่ะขอวันเดือนปีเกิดเลยค่ะ
ค่ะ จีจีรภาค่ะ
วันที่ขอดค่ะวัน
จีจอจานสระอี
วันที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
พศค่ะ
สองสามค่ะ
สองห้าสองสามเกิดเวลากี่โมงคะ
อ่าตีหนึ่งห้านาทีค่ะ
ตีหนึ่งห้านาทีค่ะวันนี้คุณจิรภาอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องอะไรคะ
เอ่อการงานค่ะแล้วก็
กัน
เอางี้นะครับผมตอบการงานของคุณเนี่ยหลังจากเดือนเมษาไปแล้วนี่นะจะดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเงินเข้ามาเยอะขึ้น
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าเดือนพฤษภาเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเขาเรียกอะไรนะ อุบัติเหตุนะครับคือขับรถขับราหรือขี่ด้วยขี่มอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมีการเจ็บเจ็บตัวใช้คำว่าอย่างนี้ก็ก็ได้นะครับนะ
อืม
แล้วก็ผ่านเกณฑ์นี้ไปแล้วเนี่ยถ้าคุณระวังตัวอย่างดีนะครับแล้วคุณก็จะมีเงินแล้วปีนี้จะเป็นปีที่ค่อนข้างมีเงินมากขึ้น
โอ้ดีจังเลย
นะครับ
นะคะ
เคลียร์ไหมครับฟังแล้วฟังแล้ว
ความความรัก <laughs> ความรักอะค่ะ
ความรัก ความรักค่ะอาจารย์
เอ่อความรักเนี่ยผมเป็นห่วงคุณก็ตรงที่ว่าตอนนี้ยังใช้ชีวิตร่วมกันไหมครับ
ค่ะอยู่ด้วยกัน
ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยเขาเป็นผู้ตามหรือคุณเป็นผู้นำครับ
เขาเป็นผู้นำค่ะ
เขาเป็นผู้นำอาจารย์อาจารย์จะหลอกล่อเขาสิ
ก็ผมก็ผมก็ผมบอกบอกง่ายๆว่าคืออย่างนี้ให้เขาเป็นผู้ตามมาดีอยู่แล้วนะเราเป็นผู้นำเราบอกเป็นคนสั่งการ
เอาแต่นี้ของเขาเป็นผู้ชายเป็นผู้นำนะอาจารย์
นะ ผู้ชายเป็นผู้นำ
ใช่ไหมคะ
ใช่เหรอครับ
ค่ะค่ะ
ใช่อาจารย์
นะแสดงว่าผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายของคุณเป็นผู้นำเนี่ยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยเพราะว่าผู้ชายของคุณเนี่ยจะเป็นสร้างปัญหาให้คุณบ่อยๆเกิดขึ้นดังนั้นต้องตกลงกันนะ
ผู้ชาย
ค่ะ
ครับก็เมื่อกี้ผมอุตส่าห์หลอกล่อไง
<laughs> ว่าให้ใครยังไงก็เราต้องนำใช่ไหมอาจารย์
นะ คือให้เขาว่าเป็นคนพูดตาม
อ๋อเขาจะยอมตามเหรออาจารย์ในเมื่อเขานำมาแล้วอ่ะ
เออบอกเขาอ้าวเช่นวิธีการเก็บเงินเนี่ยเอ้ยเธอต้องมีเก็บเงินนะเป็นสองกองสามกอง
อ๋อ
นะครับเราเป็นคนผู้ถืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอันนี้กองกลางอันนี้กองของเธออันนี้กองของฉัน
ใช่นะครับเป็นการช่วยเหลือกันในการเก็บเงินนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะดีไหมคะ
มีอะไรอีกครับ
เรื่องค้าขายอะไร
แสดงว่าตอนนี้ค้าขายอยู่เหรอคะ
ช่วงนี้ ตอนนี้ค้าขายของคุณเนี่ยนะฮะหลังจากเมษาไปแล้วเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นเพียงแต่ว่าผมเป็นห่วงคุณเดือนพฤษภาว่าพฤษภาของคุณจะมีปัญหา
อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นไปแล้วก็จะดีขึ้นตามตามลำดับ คือเป็นง่ายๆพูดง่ายระวังเรื่องสุขภาพของคุณแล้วกันนะแต่ผมทายว่านั่นมันน่าจะเกณฑ์อุบัติเหตุดังนั้นเรื่องรถเรื่องลาในช่วงเดือนพฤษภาต่อเดือนมิถุนาก็คือวันที่ห้าพฤษภาถึงวันที่ห้ามิถุนาในช่วงนี้ขับรถขับลาต้องระวัง นะครับอ่าผมเตือนแค่นี้
แสดงว่าช่วงนี้เรื่องอุบัติเหตุคุณคุณจิราภานี้น่าต้องเป็นห่วงมากๆเลยนะคะเป็นไปได้อย่าขับเลย
อ่าเดือนนี้เดือนนี้ คือคืออาจจะเบาๆอ่ะนะครับนะครับไม่ไม่หนักไม่หนักหนาแต่มันก็ทำให้คุณทำงานไม่ได้มันก็เสียเสียรายได้ละถูกไหมครับ
อืม อ๋อไม่หนัก อ๋อ ค่ะ
นะฮะ
นะคะ
โอเคนะครับ
ค่ะของแฟนถามได้ไหมคะ
ของแฟนขอเป็นช่วงหน้าได้ไหมคะเดี๋ยวต้องเบรกแล้วอะค่ะช่วงหน้าช่วงหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะอ่าเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาเช็คดวงชะตากันต่อค่ะ